ค่ะก็เพราะอย่างที่เข้าไปได้คุยกับ K-Home อะค่ะ หลายๆผู้รับเหมาหลายๆบริษัทนะคะก็ ผ่าน K-Home ทุกวัน <laughs> เป็นเวลาเกือบ5 ปีอะค่ะเพราะว่า คิดจะสร้างบ้านตั้งแต่น้องน้องยังไม่มีเนาะก็เลยพอมีน้องก็เลยว่าต้องสร้างแล้วแหละอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จนน้อง5 ขวบแล้วก็เลย ดูแล้วก็มีคนรู้จักอะไรเงี้ยค่ะเขาก็สร้างกับ K-Home แล้วก็ได้คุยนะเราก็คุยกับหลายบริษัทแล้วค่ะก็ตกลงพอได้มาคุยกับ K-Home ก็รู้สึกว่า ประทับใจอะค่ะประทับใจแล้วก็ ให้ข้อมูลชัดเจนเราถามอะไรอะไรเงี้ยก็โอเค แล้วก็ได้มาคุยกับทีมออกแบบสถาปนิกก็ ออกมาใช่แบบนี้แหละอันเนี้ยเราก็ คืออย่างที่บอกว่าข้อจำกัดก็คือขนาดพื้นที่ของเราด้วย เราบอกข้อมูลไปเขาก็ออกแบบมาให้แบบ โอเคก็ได้แบบครบอะค่ะครบตามที่จอมต้องการเนี่ยค่ะ
ไม่ได้เพิ่งมาดูเมื่อข้อมูลเมื่อปีที่แล้วจริงดูมาหลายปีแล้วเพราะว่ามีแผนจะสร้างตั้งแต่ตอนเริ่มท้องน้องใหม่ๆแต่ว่าพอดีด้วยอะไรเลยก็พอดูข้อมูลมา สักระยะหนึ่งแล้วล่ะจน ถึงพร้อมก็เลยตัดสินใจ เลือก K-Home ครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ทีม K-Home ทุกคนน่ารักนะคะ แบบให้คำปรึกษาดีแล้วก็ พอ K-Home เข้ามาแบบมาเป็นทีมรู้สึกอุ่นใจเนาะโอเคมาอย่างวันนี้ก็มากันเยอะมากทำให้แบบบ้านดูแบบอบอุ่นไปเลยแล้วก็ K-Home ก็ให้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ จอมยิงคำถามเข้าไปในกลุ่มตอบเร็วมากต้องประทับใจตรงนี้คือแบบ ตอบเร็วจริงๆค่ะบางครั้งคือจอมมานึกได้จอมก็ถามเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า K-Home ตอบเร็วมากค่ะ
ทีม K-Home ให้คำแนะนำดีครับว่า ควรจะเลือกวัสดุหรือ อะไรการติดตั้งแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้คำแนะนำดีก็ มีจุดแก้ไขอะไรก็ทำให้รวดเร็วอะไรเงี้ยไม่อิดออดอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกประทับใจตรงนี้ ครับ
ค่ะตรงตามแบบอะค่ะตามแบบที่สถาปนิกออกแบบให้เลยแล้วก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยตามที่เราทำงานจริงแต่แบบออกมาสวยค่ะสวยตามที่เราคิดไว้เลยค่ะ
ก็ 99.99 ก็ถือว่าตรงตามแบบที่คิดไว้อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีแก้แบบบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแต่ผมว่าโดยรวมก็ถูกใจประทับใจอยู่ครับโอเค
ค่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องดูโปรไฟล์นะคะก็คือดูเพจดูผลงานที่หลายๆเจ้าแล้วเราก็มาสามารถมาดูได้อย่าง K-Home เนี่ยที่จอมดูก็คือโอเคสร้างบ้านจริงตรงปกนะคะแล้วก็คุณภาพเหนือกว่าราคานะคะแล้วก็ คืออย่างที่บอกว่าที่จอมเลือก K-Home เนี่ยเพราะว่ามั่นใจด้วยแล้วก็ เห็นบ้านเพื่อนหรือว่าบ้านหลายๆคนสร้างกับที่นี่เราก็ มั่นใจ 100% เลยค่ะว่าจะต้องออกมาตรงตามที่เราต้องการแล้วก็การรับประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะ บอก คนที่จะคิดจะสร้างบ้านเนาะลองเข้ามาปรึกษา K-Home ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะเข้ามาคุยแล้ว คุณจะรู้เลยว่าประทับใจแล้วก็จะรับสร้างเราจะสร้างบ้านกับ K-Home
ตัดสินใจก็คือ คนจะดูเรื่องโปรไฟล์ของคุณจอบว่าคนจะดูว่ามีผลงานอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับอีกอย่างคือเรื่องบ้านเนี่ยคือ ไม่ใช่แค่ สร้างเสร็จแล้วมันจบเลยเนาะมันต้องมีเรื่อง บริการหลังการขายการซ่อมหรือการ maintenance service ต่างๆเนี่ยซึ่ง K-Home ก็มีบริการตรงนี้ให้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ แนะนำถ้าอยากได้มืออาชีพก็ควรจะ เลือก K-Home ครับ
โอเคกับ K-Home
ว่าโอเคต้อง K-Home จะแรกหนึ่งเดียวในเชียงใหม่ K-Home ราคาคุ้มบริการแบบครบ